นะคะ
เอาทักทาย
จ้า เอาไม่บ่ดังแล้ว
ไม่ดังครับ ใช่อ้อเล่นแล้ว ถ้าเราถ้าลองพูดเสียงเปล่าดังไหม
ได้ยินแล้วปะจ้า
ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ดังนะ
บ่ใส่ไมค์ก็ได้ลาเว้าเสียงดังอยู่ กะฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในเด้อค่ะเด้อหนังเฮากะ ยังสายอยู่เด้อจ้า ตอนนี้กำลังสิได้ทุนคืนแล้วจ้า
ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้า
ใกล้แล้วลาใกล้สิเป็นไทยแล้ว
ตอนตอนนี้เป็นหยังสัตว์
มีผู้ใดอยากเห็นภาคสองต่ออีกบ่ครับนี่ยกมือเลยครับ
โอ้ยจะฝ้าว่าวตัวละเอาภาคแรกให้มันรอดก่อน
บ่แม่นถามเพิ่นว่าคืออยากให้มึงอยากให้มีภาคสองอีกก็ต้องแบบมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องหรือ้
โอ
นะครับดูแล้วดูอีกเพื่อนะครับหลายคนเมืองหลักคืออยากสนับสนุนเนาะนะครับเพราะว่า
บอกต่อ
เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีก เบิ่งแล้วก็เบิ่งอีกบ่เบิ่งก็ต้องเบิ่งเพราะว่าหล่ะบังคับให้เบิ่ง
จะบอกสั้นเนาะบานนี่เบิ่งเบิ่งรอบสองรอบสามเสียตัว
หลายคนเบิ่งก็สามรอบก็มี
เออ
กำลังใจที่บ่ทิ้งกัน
ว่าล่ะ
จะได้กับฝากครับนะครับถึงทุกคนนำกันเราก็จะตั้งใจที่จะผลิตผลงานและหนังเราตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่ อ่ายังเหลือเวลาอยู่ครับอ่าแล้วก็ข่าวดีก็คือหลังจากที่เราไปลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนาะ อ่าถึงแม้เหตุการณ์ เหตุการณ์บ่ปกติแต่ว่าพี่น้องอยู่ในพื้นที่หลายๆคนเดินมาบอกว่า ตั้งใจที่จะไปดูและไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วก็เพิ่นก็เว้าแบบเดี๋ยวเหตุการณ์สงบแล้วเพิ่นก็สิไปเมืองหนังคายอ้อเฮาคือเก่าเนี่ยโอ้โหแบบดีใจมากเลยฉะนั้นก็คือคนไหนที่นะครับไม่เหลือบากกว่าแรงที่จะช่วยกันในตอนนี้ก็ช่วยกันเมืองสนับสนุน
เออ แม่น แต่ว่า โจน่าจะสงบแล้วล่ะแล้วก็ประธานาธิบดีอเมริกาได้โทรหาผู้นำทั้งสองประเทศเมื่อวานเนี่ยตอนตีสองที่นิวยอร์ก
โอ้โหแบบไหนครับโทรหาแบบไหนครับ
ฮัลโหล ฮุนมาเน็ต please stop okay Paris bombing and the declare the house I call I just have called to the Prime Minister Thailand
โอ้โห
ภูมิธรรมโอเค คือให้หยุดแล้วไง
อ่ะ ขอให้สงบโดยเร็วพลันแล้วก็คายอ้อเฮาก็ถือว่าซอยกันโปรโมทคนไหนที่จะมีในการช่วยเหลือก็คือแชร์เชียร์ซอยกันเพราะว่าถือว่าอยู่ในนี้ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับแฟนเพลง
แต่ว่าแต่ว่าโจเดี๋ยวให้พ่อแปลเป็นแปลเป็นภาษาอีสานได้บ่อันเมื่อกี้ไหม
ที่ครอบครัวของคายอ้อ อ่ะแปลได้ปะ
พ่อแปลแปลได้เหรอ
อ่ะพี่เน็กมาแล้วครับปรบมือพี่เน็กครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
ครับอ่ะ เอาพี่ได้พูดเลยว่าไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแปลพ่อพ่อย่าขอแปลเป็นภาษาอีสานเนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้เพิ่นบอกฝรั่งไปนะ
เออให้เพื่อนเฝ้าบอกอีสานทีเดียวจบโหลดวางเขาสิไปอยุธยาต่อ
ว่าซุ่มสูอย่ามาหารบกันเด้อกูฟังข่าวอยู่เด้อปอบผื่นมันสองอันนี่ไหมจะยังไปยังบุญไหว้อรดถ้ายังให้
ผมว่าเจ้าได้พูดไหวเดี๋ยวนี้
เอาโอเคโอเคล่ะ
สวัสดีครับ ผมเน็กนฤพลนะครับ รับบทเป็นบักเคนนะครับ ผมได้เบิ่งกันเรียบร้อยแล้วเนาะแม่นบ่อันนี้นั่งนานาบ่ปวดคอบ่ครับ
แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้เบิ่งแล้วสองรอบสามรอบแล้ว
แม่นบ่ครับนะครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณทั้งทั้งเบิร์ดโลกนี่แหละครับ ที่เขามารับชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ดีไม่ดีบอกต่อนะครับ ออกไปติได้ออกไปชมได้ ถ่ายคลิปลงโปรโมทได้นะครับ ผมแต่อย่าด่าแรงนะครับเพราะว่าผมผมด่าคืนนะครับบางทีขอโทษหลาย ๆ ครับ แต่พอด่าแน่นอนก่อนหยอกหยอกหยอกซื่อๆนะครับขอบคุณหลาย ๆ ครับที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้นะครับ ผมเพราะว่าพวกเขาทุกคนตั้งใจแห้งนะครับ ผมเห็นความเห็นความน่ารักของผมบ่ครับในในหนังครับ ผมเพราะว่าคันบ่มีผมในนั้นพี่น้องสิบ่เห็นดากแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับนะนะครับ ผมก็ยังงงจนฮอดซุมื้อนี้กันว่าทำไมวะทำไมกูเอาเสื้อ ไปคลุมข้างบนมันวะทำไมกูไม่คลุมข้างล่างแม่นบ่ครับนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมกับพยายามตกผลึกกับเจ้าของนะครับเพราะตอนนั้นผมตื่นเต้นนะครับ ในขณะที่พี่น้องเห็นดาก ผมเห็นเอ่อผมเห็นหักแม่น ครับนะครับนั่นแหละครับผมเห็นแนวนั้นครับมันก็เลยตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่งดากนะครับฝากบอกต่อนะครับ ผมว่าดากของการทัศนะหรือดากของบักเดียวดียังไงนะครับรีวิวต่อได้เลยนะครับ หรือถ้าใครฉากฉากที่ชอบนะผมผมว่าผู้ชายหลาย ๆ คนหรือว่าผู้หญิงอาจจะมักก็ได้ผมว่าผมสิแต่งเพลงอยู่เพลงหนึ่งครับ
เพลงยังครับ
อ่าฮักอ้ายพ่ายรถบัสนะครับ แต่งแต่งใส่แต่งใส่บอกเดียวครับอีเหววนะครับผมกับโอ้ขย่มกันมันเลยนะครับก็ก็นั่นแหละครับ
ค่ะค่ะต่อไปพี่เน็กเด้อค่ะ
ครับพาเข้าไปอ้ายบอกโอ้ไอ้ายเรียนเป็นบอกเดียวบอกรับเลยครับผมไม่รับค่าตัวด้วยนะครับถ้ามวลมวลครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับเอาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันเออเอามาถ่ายหนาว่าตั้งทีครับอ่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกัน
ไก่โอเค
เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันอยู่ครับเด้อข้างบนนะครับเด้อขออนุญาตถ่ายรูปข้างน้ำกันก่อนเด้อ
ลูกอิงทำไมนั่งอย่างนั้นล่ะลูก
อ่าเดี๋ยวเราลงมาถ่ายรูปด้วยกันก็ได้ครับข้างหน้าถ่ายรูปด้วยกันนะครับ
ลูกอิงจะปูสาดนั่งบ่ได้เลยลูก ลูกอิงจะปูสาดนั่งไม่ได้นะลูก
ครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะครับเอ่ออบอุ่นครับวันนี้อบอุ่นมากเลย
นั่งใกล้
ดีใจ
พ่อโจหนาว
ครับ
เอา
พ่อบ่หนาวบ่ พ่ออบอุ่นจังไดอบอุ่นแล้วใส่เสื้อแขนยาว
เจ้าของก็จะเสียเน่าเลยบอก อ่าเดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากเลยมาดูคายอ้อ อ่ะ ครับขอบคุณครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเป็นเป็นรูปก่อนนะครับ เดี๋ยวเป็นรูปก่อนค่อยเป็นคลิปนะครับ
เปิด มันต้องเปิดแฟลช
มันมืดว่ะ
เปิดแฟลชเปิดแฟลชโทรศัพท์มือถือหน่อยนะครับผมมันมันจะได้เห็นเพราะมันไม่เห็นเลยอ่ารบกวนหน่อยนะครับ เปิดแฟลชนะครับ
เปิดแฟลชทุกคนบอก
แมนแมนแมนก็คือเขาเห็นคือเขาเปิดแฟลชนี่
เอาแขนแขนเอาแขนแขนเดี๋ยวขอทุกคนเปิดแฟลชนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
แมนมันมันก็จะมันจะไม่เห็นไง ยิ่งไม่เปิดยิ่งไม่เห็น
มัน มืดเป็นบ่ หลาย
เอาแล้วเอา
บางคนที่เราก็ได้ ก็เลยเป็น มานะ อ่ะ
อายกสูงนะครับสูงสูงครับ โอเค
อ่า
รถเปิดยังไงก็เปิดไง
ครับ เดี๋ยวนะ เอาไปรูปกันนะครับหนึ่งสอง
วิดีโอครับ
เอาเป็นวิดีโอนะครับ อย่านั่นมืด
วิดีโอด้วยครับ
เดี๋ยวนะครับ คายอ้อเป็นกำลังใจให้ทหารไทยและพี่น้องชาวไทยนะครับพูดพร้อมกันนะครับคายอ้อเป็นกำลังใจให้ทหารไทยและพี่น้องชาวไทยพร้อมกันนะครับนะครับหนึ่งสองสามพูดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวนะครับ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวอย่าง
ทหารไทยนะพี่น้อง